โอ้เพียบ เพียบเลย นี่ตัวอย่าง มีตัวดูตัวอย่างมา โอ้โห โอ้วันพีซ เจอมากแล้วมันซิก เออน่ารักดีจัง เยอะไหมโหเยอะมากอะ
เยอะ
ดูดิ
โดเรมอนอะไรคือตรงนี้แบบ
อาคาคุสะนะครับ
เยอะมากแล้วแบบน่ารักน่ารักเพียบเลยอ่ะ
กาชาปองที่อาคาคุสะเอ้ยนกพิราบ
จิ
ไหน อะไร
มาเป็นถัง
เอ้ยใส่ได้ใส่ของจริงได้ด้วยนะ ฮาวะ สวรรค์นักกดกาชาปองนะฮะ เดี๋ยวดิ
คือมีเท่าไหร่ก็คือหมดอ่ะถ้าใครที่แบบว่า ชอบไข่ชอบกดชอบสุ่มอะไรอย่างเงี้ย